ข่าวด่วนรัฐแจ้งเตือน ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2566 ดูด่วนถ้าไม่อยากเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เตือน แนวโน้มผู้ป่วย โรคฝีดาษวานร เพิ่มขึ้น ป้องกันได้ ไม่สัมผัสแนบชิดผิวหนัง ผู้ที่สงสัยหรือผู้ป่วย กระทรวงสาธารณสุขเผยจำนวนผู้ป่วย โรคฝีดาษวานร เดือนมิถุนายนพบว่ามีจำนวน 48 ราย คนไทย 41 ราย ชาวต่างชาติ 7 ราย สูงกว่าเดือนพฤษภาคมที่ได้รับรายงาน 21 ราย หรือจำนวนเพิ่มขึ้น 2.3 เท่า ส่งผลให้ปัจจุบันมีรายงานผู้ป่วยรวม 91 รายในประเทศไทย สาเหตุสำคัญคือการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกัน หรือมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักก่อนป่วย ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย และมีประวัติติดเชื้อ HIV ทั้งนี้ยังไม่พบผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตจากโรคดังกล่าว วิธีป้องกันโรคฝีดาษวานร งดการสัมผัสแนบชิดกับผิวหนัง ผู้ที่สงสัยหรือผู้ป่วย ไม่ใช้สิ่งของร่วมกัน สวมถุงยางอนามัยเมื่อมีเพศสัมพันธ์ งดมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จัก ให้สังเกตผื่นตุ่มหนองในบริเวณที่มีโอกาสสัมผัสแนบเนื้อ กรณีมีความเสี่ยง สามารถตรวจสอบอาการเบื้องต้นและปฏิบัติตนดังนี้ มีผื่นหรือตุ่มขึ้นบริเวณอวัยวะเพศ ทวารหนัก ปาก หรือตามร่างกาย มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดสัมผัสแนบชิด หรือมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่สงสัยหรือผู้ป่วย ฝีดาษวานร รีบรับการตรวจที่สถานบริการสุขภาพ หรือโรงพยาบาล โดยแจ้งอาการและประวัติเสี่ยงทันที สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ